มา
พี่หวานหนูตื่นเต้นอะ
จะตื่นเต้นทุกคลิปไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยจากเปรี้ยวเป็นตื่นเต้นตั้งแต่รอบที่แล้วละที่บอกว่านกขโมยไปนกขโมยไป
ก็ดีนะที่เขายังไม่ไล่เราออกอ่ะ
เขาไล่ออกแล้วจ้าแล้วพี่อ่ะปลอมเอกสารมาสมัครใหม่
ถ้าพี่ให้หนูเปลี่ยนชื่อเป็นตื่นเต้นพี่เปลี่ยนชื่อเป็นปลอมดีไหม โอ้ยพี่หวานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้หนูไม่ตื่นเต้นอ่ะเรามาบูมกันไหม
ได้สิพี่ผอม
ไม่ใช่พี่ พี่เป็นนักศึกษานะพี่นะ เอยี่ห้าอัลต้าเฮ้ยเอยี่ห้าอัลต้า
เอ็กยี่ห้าตาเฮ้เอ็กยี่ห้าตาเฮ้เอ็กยี่ห้า
เอยี่ห้า
ผมพี่
ผม
ผมพี่
พี่หวาน
ว่า มีอะไรเรียกอ่ะเอ้า ไปไหนอ่ะเดินมาด้วยกันไปไหนวะ เปรี้ยว
พี่หวาน
เอ้าเสียงก็ได้ได้ยินอยู่เนี่ยเปรี้ยว
พี่หวาน พี่หวาน
ไม่ทันแล้วนะ เอาเจอแล้วเล่นอะไร
โอ้ยพี่หวานวันนี้เขาบอกจะมีดารามาเราเป็นภารกิจที่เราจะต้องส่งมอบ S ยี่สิบห้า Ultra เครื่องแรกกับคนไทยคนแรกนะนะพี่
เซ็นชื่อเข้างานก่อน
ตอนนี้กี่โมง
บ่ายสี่เซ็นชื่อออกเลยไหม วุ่นวายวุ่นใจพอแล้วได้แล้วไปไป standby ด้านหน้า
พี่หวาน
ว่าเอาหายแก
พี่หวาน
ว่า เปรี้ยวเปรี้ยวไปเถอะไปข้างหน้าเว้ยอุ้ยมาแล้ว
ไปเถอะ อุ๊ย
แต่ทำไมแอปทำไมแอปทำไมไม่สนใจหวานหวานด้วยไป
แกมนะพี่นะ เดี๋ยวก่อนกูชื่อเปรี้ยว
เอา พี่มีอะไรติดฟันนะ
ไหนดูสิพี่
โทษนะคะ มารับปี่เซียะที่สั่งไว้อะค่ะ มารับปี่เซียะที่สั่งไว้อะค่ะ
แป๊บนึงนะคะมาถึงลูกค้าคนแรกก็เอาปีเสียเลยเหรอสั่งไว้กี่ตัวคะ
สั่งไว้สองตัวก็คือกะว่าจะวางคู่กันตรงโต๊ะทำงาน
ลูกค้าน่าจะอยากได้อะไรมงคลไปมูอ่ะพี่
ขอโทษนะคะน่าจะได้รับข้อมูลผิดอะไรหรือเปล่าคะ
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ร้านขายเอ่อเครื่อง
ใช
ไม่ใช่ค่ะ
มือค่ะ
่ค่ะอันนี้ซัมซุงช็อปค่ะ
ที่อัน
อ๋อซัมซุงช็อป
ซัมซุงช็อปค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณมากเลยนะ
อ๋อ ค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อแม่ชมค่ะ
ชื่อเหมือนแม่ชมพู่เลยเนาะอันนี้อยากก๊อปเขาหรือว่ายังไงคะน้อง
เออ มันเป็น marketing
วันนี้มาทำอะไรอะคะ
ก็คือว่าจะมารับเครื่องเอ่อ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า นะคะ
คนไทยคนแรกมารับ S ยี่สิบห้า Ultra วันนี้ไงพี่
รับไปทำไมอะคะ
ก็รับไปขายของสิ
เขาก็บอกอยู่ว่าเขาเป็นแม่ค้าออนไลน์
อ๋อดูจากลักษณะแล้วอะค่ะยอด F ได้สักสองสามบ้านใช่ไหมคะ
ก็หลักพันนะคะ
พันล้านเลยเหรอคะ
พันบาทค่ะ
พี่คะถ้างั้นน่ะพี่เอานี้ไปเลยค่ะแล้วนอกจากพี่เอา
ค่ะ
S ยี่สิบห้า Ultra ไปแล้วอ่ะพี่พาหนูสองคนไปด้วยได้เลยไหมคะเพราะหนูพร้อมที่จะลาออก
ค่ะ
เพิ่งมาสมัครงาน
แล้วแต่พี่เลยเดือนละพันล้านไม่ไปเหรอ
พันล้านเลยเหรอคะ
คือหนูอยากเป็น influ แล้วก็อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์คือหนูอยากรวยแบบพี่อะค่ะ
ถ้าเธออยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ เธอก็ควรที่จะต้องรู้เทรนด์ตามมา
แม่
พี่เราเราต้องไปลาออกไหม
ก่อนก่อนไปจุ๊บก่อนไปจุ๊บจุ๊บเอาเอาไม่ออกอีกไป
พี่ที่บ้านหนูยังไม่มีเอาไปนั่ง
ไปเอาคนละตัว
แม่แล้วไหนอะทีมงานแม่ที่บอกยอดขายพันล้านอะพนักงานกี่คนนะคะ
แม่ก็ต้องมีผู้ช่วยส่วนตัวของแม่สิ
เดี๋ยวแม่อย่าบอกนะว่ายอดขายพันล้านแม่ทำงานกับมือถือเครื่องเดียวอะนะ
อ้าวแน่นอน สีอะไรที่จะมาในปี สองพันยี่สิบห้า
ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มีสีที่น่าจับตามองอยู่หลายสีเลยครับ ได้แก่ โมคามูส เป็นสีน้ำตาลโทนอุ่น ให้ความรู้สึกอบอุ่นนุ่มนวลผ่อนคลาย
มอคค่ามูสอืม อ่า
คล้ายกับสีของช็อกโกแลตและกาแฟ
เห็นไหมนางบอก เฮ้ย
พอดีพวกหนูเตรียมมาค่ะ
พวกหนูคือเทรนด์ค่ะแม่ trendsetter
เทรนแบบรถไฟเร็วมาก
มาความเร็วสูงค่ะแม่
ใช่ เออใช้ได้นี่จะเป็นแม่ค้าออนไลน์มันก็ต้องอย่างนี้นะ เธอจะต้องแบบจับกระแสให้ไว
อ๋อนี่ผู้ช่วยคนใหม่ของแม่มาแล้ว
นอกจากนี้เนี่ยนะ เราก็จะต้องหาสถานที่แบบไปสร้างคอนเทนต์
แม่แม่หนูอยากได้โบ
ว้าย
แม่ใจดีจังหนูจะได้เฮงๆปังๆเหมือนแม่
สาธุ
เดี๋ยวเราให้ผู้ช่วยส่วนตัวของแม่เนี่ยเขาช่วยหาร้านเก๋ๆเอาที่แบบเหมาะกับเธอสองคนนะ ช่วยพาไปร้าน After Yum ที่ไม่ค่อยอร่อย สาขาที่ใกล้ที่สุดอ่ะ
ร้าน After Yum ที่ไม่ค่อยอร่อย มีอยู่ร้านเดียวในพัทยา ชื่อว่า After Yum พัทยา
พาไปพัทยาเลยนะแม่
แม่ แม่เดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตกันบางทีเขาก็แบบว่ามีเต้นเต้นแบบไลฟ์ไปด้วย พอจะเต้นได้ไหมล่ะ
ต้องลองดูค่ะ
ต้องซ้อม
เออต้องซ้อมใช่ไหมเออแต่ว่านี่นี่บอกก่อนนะว่านี่ไม่เต้น เพราะว่าขายสวย
แม่จะบอกว่าพวกหนูขายขำเหรอ
ใช่
โอเค
แม่เปลี่ยนที่เธอประกาศทั้งวันเลยเนี่ย
ถ่ายได้ตรงนี้ถ่ายได้เชื่อดิ
ตึงตึงเอาเหรอทำไมอะแม่
ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวทำให้ดู
โอเค
แม่แม่เดี๋ยวหนูเต้นให้ดูนะหนูคิดท่ามาแล้ว
โอเค โอเค อ่ะแรงอีกแรงอีกแรงอีก แรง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  อ่ะอ่ะอ่ะพอได้พอได้ นี่ไงที่เราถ่ายกันเมื่อกี้นี้
อุ้ย girl group
ก็พอเต้นได้นะ
แม่เสียงรบกวนดังมากเลยอะ
อ่ะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแม่ให้ผู้ช่วยส่วนตัวแม่จัดการนี่
ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอแม่
ใช่ทำได้ทำได้นางจะเลือกเลือกตัดเสียงที่ไม่ต้องการได้
เราเสียงที่แม่ไม่ต้องการคือเสียง
เสียงเขาแก่ เอาแต่เสียง background หึ่งๆเสียงห้างเสียงอะไรเงี้ยที่เขาประกาศดีกว่าน่าฟังกว่า
มันดีกว่า แม่ร้ายจัง
ก็นี่ไงเธอดูสิมันสามารถเลือกได้ว่าเธอจะลบเสียงคน เสียงลม หรือว่าเสียงสัญญาณรบกวนก็คือ
แล้วแม่จะเลือกลบเสียงอะไรอ่ะแม่
ลองลบเสียงพวกเธอก่อน
แม่
ปิดเสียงเนี่ยมันก็เลือกได้ว่าจะเอาแค่แบบว่าลีลีให้แบบว่าได้ยินคอคอหรือว่าจะแบบลบไปเลย
ฮะ
ใช่ขนาดนั้นเลย
โอ้ my god
ไหนลองดูนะ นี่ไงมีแต่เสียงมีแต่เสียง background มีแต่เสียง
แม่เราเสียงพวกนี้คือดีกว่าเสียงหนูจริงเหรอ
แม่ว่ามันน่าฟังกว่านะหรือจะเอาแบบมีแต่เสียงพวกเธอ
แม่ลอง
ปิดเสียงร้อยอ่ะสมมตินะลอง play ดู
แม่ต้องพูดว่ามีท่าเดียวหรอ
โอเคโอเคอ่ะมีท่าเดียวเหรอ
ปิดเสียงยังสวยอะแม่
แต่ถ้าปิดหน้าไปเลยจะสวยกว่า มันก็จะมีแต่เสียงคนแต่ว่าไม่มีเสียงรบกวน
นวัตกรรมล้ำเลิศประเสริฐศรีกาแล็กซี่ดาวหางอันเล่มากๆโอ๊ย
ถูกต้องก็คือผู้ช่วยส่วนตัวของฉันก็คือรับทุกตำแหน่งเลยนึกออกไหม ทั้งเป็นเลขา ทั้งเป็นโปรดิวเซอร์ เป็น editor เป็นทุกสิ่งอย่างก็คืออยู่ในคนเดียวก็คือไล่ออกทั้งบริษัทได้เลย
นี่คือผู้ช่วยที่ทำให้แม่ได้ยอดขายเดือนละพันล้าน
เออหลักฐาน
อย่ามาแม่นี่ชุดแม่หนูหนูเอฟมาก็หมื่นหนึ่งแล้วอะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวก่อนจะไปอะหนูขอถ่ายรูปกับแม่หน่อยได้ไหมหนูนะ
อ่าได้เลยได้เลยเซลฟี่นะ
โอเค แม่ไหนดูรูปสิ
แม่สวยอยู่คนเดียวอ่ะคนน่า
แม่
แม่แต่หนูสวยนะรูปเมื่อกี้อะ
รูปนี้เหรอ
ใช่ <laughs> แม่อยากซูมหนูไม่สวยหนูถ่ายใหม่ได้ไหม
ไม่ต้องถ่ายใหม่ก็เดี๋ยวนี้ไงก็คือเดี๋ยวนางเนี่ยจะเลือกรูปที่ทุกคนสวยเราสามารถจิ้มได้
ฮะ
จริงๆนางทำได้
นางทำแล้วหนูหลับตานางทำไงอะแม่แม่ลองเอาหน้าใครก่อนอ่ะ
ก็ต้องเอาหน้าแม่เป็นหลักป่ะ แต่แต่มันจับเธอก่อน
หนูชอบหน้าสอง
เธอเอาอันนี้เหรอ
ใช่
หน้าสองเธอสวย
อ่ะ
ใช่
เฮ้ย
เธอเอาอันนี้ใช่ไหม
ใช่ชอบ ใช่
อ่ะแล้วเปรี้ยวล่ะเปรี้ยวเอาหน้าไหนอันนี้เหรอ
เออเออได้ได้
เออเอาได้อยู่นะแม่
ต่อไปเป็นแม่นะอ่ะอันนี้ละกันเป็นยิ้มแบบกุ้มกิ่มน่ารั
ไอ้
โอ้ยแบวแบ
ก เอาเลยนะเอาอันนี้นะ
ว อันนี้เลยแม
นะ
่
บันทึกอ่ะแล้วดาวไว้
โห
หู
ยสมแล้วล่ะค่ะแม่ที่แม่เป็น Imperial Armani Content Creator Anatomy ที่ดีที่สุดในปัตตภ
ไม่ใช่เธอเขาหมายถึงว่าแบบ
ี
Emperor เขาเป็นแบบจักรพรรดินีแห่งแบบวงการโซเชียลอ่ะเธอเข้าใจปะวันนี้พวกหนูขอบคุณแม่มากเลยนะคะ
เออ อ่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ที่มาสอนพวกหนูอ่ะให้เป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์สาวที่เก่งหนูจะเป็นแม่ค้าอะไรที่มียอดขายพันล้านเหมือนแม่ให้ได้หรอ
ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ
แม่ ไหนๆหนูก็จะไปทำมาหากินแล้วอ่ะหนูขอกระเป๋ามงคลแม่หน่อยได้ไหม
ใช่ถ้าเกิดเธอเอากระเป๋าอ่ะหนูขอ S ยี่สิบห้า Ultra ผู้ช่วยแม่นะ
ก็นี่ไงเธอมีกันแล้ว
นี่แต่ไม่เหมือนกันน่ะ
พอ
เออมันไม่เหมือนกันยังไง
อันนี้ไว้ไลฟ์อันนี้ไว้เช็คยอดอันนี้ไว้บันทึกเบื้องหลัง
ใช่ค่ะ
ไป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 
นะตุ้มหมูอ่ะแม่
โอเค
ไป
ในนี้มีตังค์ไหม
มี
โอเค
ไปเถอะ
ฉันรวยแล้วไปแม่
ไป
อะไร
ไม่มีกำไรหรือแหวนอะไรเลยเหรอ
อ่ะรองเท้าอ่ะอ่ะรองเท้า
ได้ได้ได้หยิบหยิบหยิบมาไปไป
เอาฉันเอานะ
ไม่ต้องกลับมานะ ไม่ต้องมาชวนไปออกกระเทยทำนะไปเลย